สวัสดีครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง DIY Amplifier นะครับ ก็วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน ก็สำหรับในช่วงนี้นะครับก็จะมีภารกิจข้างนอกที่เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ช่วงนี้อุปกรณ์ถ่ายทำก็ชำรุดด้วยนะครับ บางตัว ก็เลยทำให้ล่าช้าแล้วก็ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้นะครับจะมาทดลองนำสวิตชิ่งของเครื่องเชื่อมนะครับ มาลองต่อเป็นภาคจ่ายไฟให้กับ Power Amp ดูนะครับ วันนี้ก็มาดูไปพร้อมๆกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไร มันจะดีเหมือนสวิตชิ่งที่เขาทำมาใช้กับ Power Amp โดยตรงไหม ก็มาลองดูนะครับ วันนี้ก็มีสวิตชิ่งตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ วันนี้จะมานำตัวนี้มา test ดูนะครับ มาทดลองดู แล้วก็จะมาแนะนำวิธีการต่อแบบง่ายๆ แบบคร่าวๆกันนะครับ ก็อาจจะไม่ละเอียดมาก แล้วก็ผมก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง switching มากสักเท่าไหร่นะครับ ก็เพิ่งจะหัดทำหัด test นะครับ ก็มาดูไปพร้อมๆกัน ตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามันจะดีหรือเปล่านะครับ ก็ตามที่ดูนะครับ switching ของเครื่องเชื่อม ก็คือมันก็เป็น switching จริงๆแหละครับ ก็คือไม่ค่อยจะมีภาคอะไรสักเท่าไหร่ ก็คือเป็น switching แบบเน้นๆนะครับพูดง่ายๆคือเน้น switching อย่างเดียวเลย ไม่ค่อยจะมีระบบที่มาเอื้ออำนวยต่อ Power Amp สักเท่าไหร่นะครับ ก็มาดูนะครับเอ่อตัวที่ผมต่อเอาไว้นี้เออไล่มาตั้งแต่ภาค Input นะครับ รับไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้ามา ตัวนี้ผมก็ใส่วงจร อี เอ็ม ไอ ด้วยนะครับ ก็จะเป็นวงจรกรองสัญญาณรบกวนทางด้านไฟฟ้านะครับ ก็จะกรองออก ก็คือ switching ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้มันไม่มีวงจร อี เอ็ม ไอ ก็คือจ่ายไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เข้าไปเลย ก็ไม่ค่อยจะมีวงจรกรองอะไรสักเท่าไหร่นะครับสำหรับวงจร อี เอ็ม ไอ ตัวนี้นะครับ ผมก็ไปถอดมาจาก switching เก่า ไปถอดอุปกรณ์เก่ามาลองต่อดูนะครับ ก็มีแค่ขดลวด น่าจะเป็นแกนเฟอร์ไลน์นะครับ กับตัว C มีแค่ สอง ตัว อันนี้มาลองต่อดูนะครับ ส่วนทางด้าน Output ที่เป็นหม้อแปลง โดยปกติหม้อแปลงเดิมๆนะครับ เอ่อ มันลวดทองแดงมันจะไม่เยอะเหมือนตัวนี้นะครับ ก็คือผมรื้อออก รื้อออกแล้วก็มาพันใหม่ ก็อันนี้ พอดีผมมีแต่ลวดเบอร์เล็ก มีแต่ขนาดเล็ก ผมก็ทำแบบว่าเอามาขนานกันนะครับ ก็เพื่อที่จะให้กระแสไฟมันเพิ่มขึ้น ก็ ลวดเบอร์เดิมของเขามันเป็นเส้นใหญ่มากนะครับ เส้นใหญ่มากๆ น่าจะใหญ่กว่าสายไฟเส้นนี้นะครับ เป็นลวดทองแดงใหญ่มาก ก็ในความคิดนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะจ่ายกระแสได้สูง เพราะว่ามันสามารถไปเชื่อมเหล็กเชื่อมอะไรได้ มันน่าจะแรง ก็ตามที่รื้อออกมาดูนะครับ มันเป็นหม้อแปลงแบบที่มี center tap ด้วย center tap ก็คือมันมีจุดกาว จุดต่อร่วมที่เป็นกาว นี่นะครับ สองเส้นมันต่อถึงกัน นี่นะครับ ก็คือหม้อแปลง ตัวนี้มันก็เป็นขดลวดสองชุดนั่นแหละครับ แต่ตัวเดิมของที่มันเป็น เครื่องเชื่อมนี้ ก็คือเขาจะเอา สองเส้นนะครับ ที่เขาพันออกมานี่ สองเส้นนี้มันไม่ได้ต่อกันนะครับ เขาก็จะต่อเข้ากับไดโอด ไดโอดความถี่สูง วงจรนี้มันมีอยู่สองตัวนะครับ มีข้างนอกกับอยู่ข้างใน ก็ มันจะต่อไปที่ไดโอดแล้วไดโอดก็ต่อรวมกัน ออกมาที่ heat sink ตัวนี้แล้วก็ออกไปข้างนอก ไปเชื่อมนะครับ ทีนี้ผมก็มาดัดแปลง พันขดลวดใหม่ก็ต่อสายออกมาข้างนอก คือข้างในตอนนี้ไม่เกี่ยวแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้ไดโอดข้างใน ผมก็ต่อออกมาข้างนอก ใช้ไดโอดความถี่สูงสี่ตัว ตัวนี้เป็นไดโอดตัวละสามสิบแอมป์นะครับ อันนี้มาทดลองยังไม่ได้ใช้งานจริง ก็ผ่านขดลวดมาด้วย นี่นะครับ เป็นขดลวดแกนเฟอร์ไลน์อันนี้ก็ถอดมาจาก switching ตัวเดิม ไม่รู้ว่าเขาใส่ไว้ทำไม แต่ตามที่ไปดูดูเขาน่าจะเอามากรองสัญญาณรบกวนทางด้านไฟฟ้านี่แหละครับ ออก ก็ผ่านเข้า C วงจรฟิลเตอร์ปกติ แล้วก็ต่อเข้า power amp ไปเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไร ก็มาดูมันจะ เป็นยังไงนะครับ มาลองฟังเสียง ก็เดี๋ยวผมจะจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าไปดูก่อนนะครับ อันนี้ผมเสียบปลั๊กเลยนะครับ ตอนนี้เสียง switching ทำงานแล้วนะครับ เสียง delay ต่อแล้ว switching ตัวนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันมีวงจร protection อยู่ตรงนี้ด้วย ถ้าเกิดว่า ไอ จี บี ที มันช็อตนะครับ protection ตัวนี้จะตัดทันทีและตัดเร็วด้วยนะครับ วงจร protection เขาดีมาก ตัวนี้ทำมาดีนะครับ ก็มาดูแรงดันนะครับ เอ่อ แรงดันเข้ามาวงจรฟิลเตอร์นะครับ มันจะได้ประมาณ แปดสิบห้า โวลต์นี่แหละมั้งครับ บางทีมันก็สวิงไม่ค่อยนิ่งนะครับ ตอนนี้วัดได้ แปดสิบสามจุดสี่จุดห้า นะครับ อันนี้คือไฟบวกนะครับ ทีนี้มาดูไฟลบ ไฟลบก็ แปดสิบสามจุดสองจุดหนึ่ง อาจจะต่ำกว่านิดนึง นี่นะครับ แรงดันที่ได้ ทีนี้ ผมจะ เปิด protection ให้มันต่อไปที่ลำโพงนะครับ คือ protection ตอนนี้ มันอยู่ในเครื่องตัวนี้นะครับ คือ power amp ตอนนี้มันมันอยู่ข้างล่างนะครับ มันอยู่ใต้แผ่นกระดาษตัวนี้ เป็น power amp class เอ บี bit ตอนนี้ protection ใช้ไฟจาก เอ่อ power amp ตัวเดิมอยู่นะครับ ผมแค่ถอดไฟสายไฟ ดี ซี มาเสียบ ภาคจ่ายไฟตัวนี้เฉยๆ ก็ผมจะต้องเปิดสวิตช์เครื่องตัวนี้นะครับ ให้มันต่อ protection ให้ และลองมาดูนะครับ มันจะมีสัญญาณรบกวนไหม ตอนนี้เสียง Relay Protection มันทำงานแล้ว เอ่อ เสียงสัญญาณรบกวนตอนนี้ไม่มีออกไปที่ดอกลำโพงนะครับ เอ่อ ถ้ามีมันก็มีอยู่นิดนึง เป็นสัญญาณรบกวนน่าจะออกมาจากของพวกพัดลมนี่แหละครับ ก็ผมสังเกตฟังเสียงดูคือ มันเสียงหวีด ตามจังหวะพัดลมเลย ก็ สัญญาณรบกวนถือว่าแทบจะไม่มี ทีนี้มาลองฟังเสียงนะครับ ว่าเสียงมันจะได้ไหม
บ่เคยหลายใจ เชิญ แต่มาวันนี้เพิ่นเอินสติขีดเรากะสร้างของต้องเงินเขาเราเฮาก็ซื้อกินเองแสงสองคือร้าหรือสองแปดหาเฮาสิยกเองเมาแล้วก็มักเสียงเพลงแต่เป็นอยู่หน้าเวทีหมอลำเว้นกรรมไผนอที่ได้อีลาไปเป็นพันระยะลูบหลังผู้ข้าบัดยามเมา มามักในบ่ตาหักกะเด้อถึงสิกี่เรามักคอยโลดถึงคอยสิเมาแต่คอยบ่เคยหลายใจ มามักในบ่ตาหักกะเด้อถึงสิกี่เรามักคอยโลดถึงคอยสิเมาแต่คอยบ่เคยหลายใจ
โอเค เสียงถือว่าปกติอยู่นะครับ ก็ไม่มีสัญญาณรบกวน ถ้ามีก็มีอยู่น้อยนะครับ มีไม่เยอะ ก็จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูวงจรใกล้ๆก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง พอที่จะดัดแปลงใส่ Power Amp ได้ไหม แล้วตอนนี้รอให้มันคายประจุก่อนนะครับ เพราะว่า สวิตชิ่งนี้ มันมีตรงที่เป็นแรงดันสูงเยอะนะครับ เราจะไปแตะมั่วไม่ได้นะครับ เจ็ดจุดสาม โวลต์น่าจะคายประจุได้เยอะ โอเคมาดูใกล้ๆของวงจรสวิตชิ่งนะครับของเครื่องเชื่อม เออมาดูว่ามันแตกต่างจาก สวิตชิ่ง ที่ ใช้กับ power amp โดยตรงนี่ยังไงนะครับ ก็ ที่ดูนะครับมันก็เหมือนกันกับ switching power amp นะครับ ก็ มันขาดแต่วงจร อี เอ็ม ไอ นะครับของ switching เครื่องเชื่อมรุ่นนี้ไม่มีวงจร อี เอ็ม ไอ เอ่อวงจร อี เอ็ม ไอ ดียังไงก็คือ มันจะช่วยกรองสัญญาณรบกวนทางด้านไฟฟ้าออกให้นะครับ คือไฟฟ้าที่มันมากับ ไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ คือ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ โดยส่วนมากโดยปกตินี้มันมีอยู่หลายชนิดนะครับ มันมีพวกประเภทขดลวดพวกตัว C ตัว R ตัว L เยอะนะครับ ทีนี้มันจะทำให้ เกิดในเรื่องของ power factor สัญญาณรบกวนอะไรขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับ มันก็จะทำให้มันเข้ามาใน power amp ของเรา ส่วนมากเราก็จะเรียกว่ากระแสไฟฟ้าที่ไม่สะอาด ตัวนี้นะครับ ไม่มีวงจร อี เอ็ม ไอ อันนี้ก็ต่อเข้าไปที่ วงจร rectifier ตัวนี้มีนะครับ มีไดโอดบิด มีด้วยนะครับตัวนี้ ก็ผ่านไดโอดบิดก็ มาเข้าที่ตัววงจรฟิลเตอร์คือตัว C ตัวใหญ่ๆ แต่ของเครื่องเชื่อมนะครับที่สังเกตดู ตัว C นี่มีค่าความจุที่สูงมาก นี่นะครับที่สูงมากเลย แปดร้อยยี่สิบ ไมโครฟาราด สี่ร้อย โวลต์ ซึ่งถ้าเราจ่ายกระแสเข้าไปถ้าเราถอดปลั๊กออกก็ รออยู่ประมาณครู่หนึ่งนะครับ ไฟมันถึงจะคายประจุออกหมด พอเข้าตัว C ปุ๊บก็เข้าวงจร switching ก็ตัวนี้ driver ก็จะเป็นพวก ไอ จี บี ที เป็นเบอร์ใหญ่พอสมควรนะครับ ออของรุ่นนี้ใช้ ไอ จี บี ที สองตัว ก็ถือว่าใช้ไม่เยอะนะครับ ใช้แค่สองตัวเอง ทีนี้ก็ เข้าหม้อแปลง มันเข้าหม้อแปลงเลยนะครับ หม้อแปลงเป็นหม้อแปลงที่ลูกใหญ่มากนะครับ ถือว่าใหญ่นะครับ ใหญ่มากๆเลย แล้วลวดเบอร์ใหญ่มากนะครับ ลวดทางด้าน Input ขดปฐมภูมินี้น่าจะ ประมาณสักสามมิลลิเมตรนะครับ ส่วนด้าน Output ที่ผมรื้อออกน่าจะประมาณสักสี่มิลนิดๆ สี่จุดสาม น่าจะประมาณ สี่จุดสอง สี่จุดสาม มิลนะครับ ถือว่าเส้นใหญ่มาก แต่มันเป็นลวดอลูมิเนียมนะครับ ผม ลองเอามาขูดขูดดูมันเป็นขาวๆน่าจะเป็นอลูมิเนียม แล้วมันก็เบา อันนี้รื้อออก เออแรงดันเดิมๆนะครับ ผมวัดได้ตอนนั้นน่าจะประมาณ ห้าสิบ หรือ ห้าสิบห้า โวลต์นี่แหละ ถ้าเอามาเข้าวงจรฟิลเตอร์นะครับ ทีผมก็เลยพันใหม่เพิ่มรอบให้มันได้ แปดสิบห้า โวลต์เมื่อเข้าวงจรฟิลเตอร์ ก็มีแค่นี้ครับ มันไม่ได้มีอะไรมากมาย ก็ไดโอด ทางด้าน output ก็ต่อเป็นแบบ bridge rectifier แต่ในตัวอย่างนี้ผมต่อเข้าตัวขดลวดตัวคอยด้วยเป็นแกนเฟอร์ไลน์นี้ถอดมาจาก switching ตัวเก่านะครับที่มันพังแล้ว ก็ตัวนี้น่าจะเป็นกรองสัญญาณรบกวนด้วยเช่นกันนะครับ น่าจะใช่อย่างนั้น ก็เข้าไปไดโอดออกมาเข้าวงจรฟิลเตอร์ ก็ไปเข้า power amp เลยนี่นะครับ ง่ายๆ ก็ผมลองต่อดูแล้วถามว่าแรงไหม ผมว่ามันแรงอยู่นะครับ จ่ายกระแสไฟฟ้าได้เยอะอยู่ แต่ switching ของเครื่องเชื่อมมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือ มันเหมือนกันเลยกับระบบหม้อแปลงคือ ถ้าไฟตกก็คือไฟตกไฟเกินก็คือไฟเกิน คือกระแสไฟมันไม่นิ่งนะครับ ถ้าเราขับ power amp แรงๆเต็มที่กระแสไฟฟ้าตก ผมเคยลองเอาไปวัดดูแล้วครับ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับ คือตัวนี้สามารถแก้ได้ไหม ผมคิดว่าน่าจะแก้ได้นะครับ แก้แบบไหนแก้โดยใช้วงจร พี เอฟ ซี เข้ามาช่วย ตัวนี้น่าจะใช้ พี เอฟ ซี เข้ามาช่วยได้นะครับ แต่สำหรับตัวนี้น่าจะใช้ พี เอฟ ซี กำลังวัตต์สูงพอสมควรนะครับ อาจจะสูงมากๆนะครับ ถึงจะเอาอยู่ เพราะว่าใช้กับ power amp power amp มันกินกระแสไฟฟ้าหนักนะครับ โดยเฉพาะ power amp ระบบบิด อย่างของผมตัวนี้กินกระแสไฟฟ้าหนักมาก เคยลองเอา switching สี่พันห้าร้อย วัตต์มาใช้ จากกระแสไม่ไหวนะครับ วงจร พี เอฟ ซี พัง ตัวนี้น่าจะใช้ พี เอฟ ซี กำลังกำลังวัตต์ที่สูงมากๆนะครับ มาใช้แทน นี้ก็แนวทางการต่อแทบจะไม่มีอะไรเลย แค่เอาวงจร อี เอ็ม ไอ มาต่อ แค่นี้มันก็ใช้งานได้แล้วครับ ส่วนพวก C ก็ขนานกันได้เลย เหมือนหม้อแปลงนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ โอเคสำหรับการใช้ switching ก็จะประมาณนี้นะครับ มาทดลองเสียงให้ฟังก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าท่านไหนสงสัยอยากจะสอบถามอะไรก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ โดยการคอมเมนต์ด้านล่าง หรืออาจจะทักไปทางแฟนเพจ Facebook ก็ได้นะครับ แฟนเพจ Facebook ก็จะชื่อว่า DIY Amplifier Fanpage นะครับ ก็สามารถทักไปสอบถามกันได้นะครับ อันไหนที่ตอบได้ผมก็จะตอบนะครับ อันไหนที่ตอบไม่ได้ผมก็จะขอติดไว้ก่อนนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอลาไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ